ไม้พันโอ้โหไอ้จิ๊บหายเขามาอย่างเท่
นี่นี่
ใส่ถุงมือบ้างใส่หมวกบ้างคล่อมรถนี่อะไรเนี่ยไปเยี่ยวมา
ไปเยี่ยวมา ก็เดี๋ยวก็
แล้วถ่ายทำไมหน้าด้าน
จะมา
แบบ
ก็จะมาใส่อย่างเขาแต่กูไปเยี่ยวมาไง
ได้เหรอ
เออเอาหน้าพร้อมแล้วก็ไป เออ สวัสดีครับ
พวกเราหัวขวดโปรดักชั่น
โอ้โหวันนี้
วันนี้มันสุดยอดเลยวันนี้
วันนี้นี่เราถึงกับแว้นกันมาเลยนะครับ
วันนี้เป็นทริปสั้นๆนะฮะ
ใช่แล้ว
แถวบ้านแถวจังหวัดตากนะครับ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปบ้านตากครับ
บ้านตาก
มีสถานที่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะฮะพระ
บ้านตาก พระพุทธบาทดอยโล้น
พระพุทธบาทดอยโล้น
ใช่แล้วเราจะขึ้นไปบนยอดนั้นเลย
ครับ
เราจะไปพิสูจน์ให้ดูว่าจากตอนนู้นนะที่ขึ้นเขาพระเมินมาอันนี้ก็จะไปเขาดอยโล้นอีกนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามดูและ
แต่ตอนนี้เราเราเดินมาเส้นเส้นทาง
หนองตับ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 
ไม่ใช่
ใช่
เส้นหนองตับ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่วัดบ้านเด่นแล้วนะครับตอนนี้เราแวะมาที่วัดครูบาวังนะครับ ครูบาวังบ้านเด่นนี่ก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดตากนะครับท่านได้มรณภาพไปแล้ว
เราก็จะมาหาของขลังกันวันนี้
ของขลังครูบาวังนี่ก็จะมี พยันม้าเสพนาง
เฮ้ยม้าเสียบนาง
เสพนางเสพนางเป็นพยันเก่าแก่มากๆ
นี่เขาบอกว่าเขาชอบเสพดัง
นี่นี่วันนี้เรามีผู้ร่วมเดินทางมาด้วย
อ่าแนะนำ
แนะนำเลยแนะนำเลย
พี่ตั้ม เอส อาร์ นี่ฮะเป็นหัวหน้าขบวนนำทริปเรานะฮะวันนี้
นี่นี่แล้วก็
พลาดไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
พี่จัน
พี่จันอะไรฮะ
จันจักรยานเอ้ยจันจักรวาล
พี่จัน
พี่จันไซลายพี่จันไซลาย
อ่าเขาก็มี sideline ครับเปิดธุรกิจ sideline ชื่อวงดนตรีฮะชื่อวงดนตรีฮะ
จะติดต่อเด็กไงเนี่ย
เอออ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินไปเที่ยวกันที่
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
บ้านตาก
สำหรับคนชอบกินนะฮะ
อ่านะฮะอยู่บ้านตากต้องแวะที่ไหนเดี๋ยวพวกเราพาไปแวะทุกที่เลย
ใช่
วันนี้จะไปไงเดี๋ยวแว้นไปด้วยกันเลย
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไป ลุย
ตอนนี้ไอ้แม็กกำลังแก้ผ้าดูนมดูนมครับโอ้โหยังใหญ่
จะฝานตรงนี้เนี่ยไปทำบะหมี่เลย
ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะร้านบะหมี่ทองอยู่เจ้าเก่านะฮะ
เป็นร้านที่ขึ้นชื่อแล้วบะหมี่เขาบอกว่าเขาทำเองอร่อยมากเลย
เด็ดมาก
ใช่ต้องลองต้องลอง
วันนี้หัวขวดเราจะพาไปชิมกันนะจ๊ะ
ถ้ามาบ้านตากต้องที่นี่เลย
ที่นี่เลยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วบะหมี่โหน่งช่าช่าช่า
ทองอยู่ทองอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปพุทธบาทดอยโล้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อทันใจอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังจอดพักรถอยู่ เมื่อกี้เพิ่งไปกิน อะไรบะหมี่มานะครับ อิ่มมากตอนนี้เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงเดี๋ยวเรา ไปนะเดี๋ยวรอชมกันครับผม
นะครับตอนนี้เราก็มาถึง พระพุทธรูปสีขาวแห่งดอยล้น
แล้วเราก็ไป
เราสามารถใครมาที่นี่ก็สามารถมาสักการะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่งดงามอย่างหนึ่งของจังหวัดตาก สวยงามครับ
หมุนหนึ่งเลยอะ
ดูได้
ก็ทางกลับหัวเดียดพอดี ก็ถึงหัวเดียด
ครับวันนี้ชาวหัวขวด biker นะครับได้เดินทางมาที่ ดอยโล้นนะครับ
ว่าใครโล้นวะอีสัตว์ ว่าใครโล้น กูไม่โล้นแล้วกูล้าน
ดอยล้านนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ถึงนี่แล้วครับทางขึ้นวัดพระธาตุดอยโล้นนะครับซึ่งข้างบนเขาว่ามีพระธาตุนะครับแล้วก็มีเจดีย์แล้วก็มีไออันนั้นด้วยนะเป็นบ่อน้ำนะครับเขาเออบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวพวกเราหัวขวดนะฮะแล้วก็ biker นะครับพี่ตั้มกับพี่จันจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะครับไปกับพวกเราครับแก๊งหัวขวดรับรองเกรียนแน่นอน
คืออะไรนะ
และนี่คือศาลาแรกนะครับจากจากทางขึ้นพระธาตุดอยโล้นนะครับเขาบอกว่ามีทั้งหมดสี่ สี่ศาลาหรือไม่ห้าไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเดี๋ยวลองขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ใครเป็นโรคนะฮะไม่ว่าเบาหวานเกาอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปข้างบนให้เอาโรคพวกนั้นนะครับเอาไปไว้ข้างบนกลับมาจะได้ไม่มีโรคนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับเพราะพวกเราก็เป็นเบาหวานความดันกันซะส่วนใหญ่นะครับเราจะเอาโรคไปฝากไว้ข้างบนนี่ศาลาที่หนึ่ง ขึ้นไปอีก อีกประมาณนี้เลยเนี่ยเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ
เฮ้ยพี่เก๋าเหรอ
เท่าไหร่วะพี่
ห้าร้อยสี่สิบหกเมตรหรือเจ็ดร้อยสามสิบขั้นบันได
โอเคสบายชิว
นี่นี่เราถาม ไหวไหมครับสู้ไหมครับ
ครั้งนี้จะสู้นะครับคงจะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วนะครับ
จะไม่ทิ้งไว้กลางทางนะ
ครับจะไม่ทิ้งไว้กลางทาง
ลุยไปด้วยกัน
สุดครับ
เอาลุยไปด้วยกัน
ลุย
ไป
นี่พี่แม็ก
อะ
รู้ป่ะนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
ทำไม
เฮ้ยเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
เราทดลองมา
ทดลองอะไรวะ
นี่ทำงี้
ทำไง
นะครับ มือจับตูดปั๊บ
ปั๊บแล้วก็
ดันดันให้ถึงที่สุดดันไปข้างหน้า
ดันไปข้างหน้า
ไปแล้วไป
เฮ้ยไม่ได้เหรอโอ้ยคุณทำดิทำดิ
ไม่ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
ไอ้เหี้ยให้ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันเหมือนมีคนดันเลย
ได้
เสียวเสียวหน่อยหน่อย
นี่เขาบอกถ้าแตะกันไปก็ได้แล้ว
เกากินแล้ว
เดินไป แตะ
อ่านี่ถึงศาลาที่สองแล้วนะครับเขาเรียกว่าศาลา
โสดาบัน
โสดาบันแปลว่า
บรรลุแล้ว
บรรลุบรรลุนะฮะนี่คือศาลาที่สองเรามาได้ประมาณห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรแล้วเนี่ย
ใช่แล้วยังหอบอยู่เลยเหลืออีกประมาณหกร้อยแปดสิบเมตร
ดูผู้กำกับ
เฮ้ยหกร้อยสามสิบเมตร
กลับขึ้นไม่ถึงแล้วนะ
เอออ่ะเราจะขึ้นไปกันต่อนะครับไปให้สุดนะครับ ข้างบนนี้จะสวยงามมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวใครที่ยังไม่เคยขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ดูนะครับไป
พักแป๊บ
อ่ะตอนนี้นะครับในระหว่างทางผมเจอลุงคนนึงนะครับเขาอึดมากเลยนี่เลยครับคุณลุงคุณลุงขึ้นไปข้างบนถึงไหมฮะถึงยอดเลย
ถึงยอดเลยครับยอดถึงหมดอ่ะ
สุดยอดเลยนี่พวกผมขึ้นมาเหนื่อยแล้วลุงลุงเหนื่อยยังครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแข็งแรง
แข็งแรง
สุดยอดมากเลยครับผม
เจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยพวกเราตบมือให้ลุงลุงหน่อยครับ
โอ้เจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบห้าแล้ว
เยี่ยมเลย
ลุงลุงชื่ออะไรถามสิ
ธีรชัยโยธนันท์
นี่นะครับคุณลุงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านตากเนี่ย
นี่บ้านตากเองนะครับผมคุณลุงอายุ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับใครที่คิดว่าเอ่ออายุยังไม่ถึงนะครับแล้วโอ้โหขี้เกียจขึ้นมาดูลุงไว้ครับนี่ดูลุงไว้
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าขอบคุณมากครับลุง
ครับตอนนี้อยู่ศาลาที่เท่าไหร่นะสามเหรอสาม
สาม
นะครับศาลาสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือศาลาอนาคอนดา
อนาคามิ
อนาคามินะครับผมก็อนาคามินะครับก็เป็นศาลาให้เราพักเหนื่อยกันนะครับอีกนิดเดียวครับท่านผู้ชมอีกหน่อยเดียวจะถึงแล้วบนสุดยอดนะครับกับพระธาตุดอยโล้นนะครับแล้วก็มีเจดีย์ด้วยนะครับใกล้ละเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนดีกว่าเนาะ
คนใหม่คนใหม่
โอ้พี่โดดโอ้โห
เฮ้ยถึงแล้วเว้ย
พี่ทำสำเร็จแล้วนะ เก่งมากเล
ขอน้ำตั้มขอน้ำหน่อย
ย
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อย
ขึ้นใจ
ทำสำเร็จแล้วนะ โอ้โห
ให้น้ำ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 นักมวย
ให้น้ำให้น้ำนักกีฬาหน่อยเออ
ดีไม่เข้าไปอ่ะ
แต่พี่ก็ทำสำเร็จแล้วนะดีแล้วดีแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เข้าตาเลยสัส
สุดยอดเลย
กูยังไม่
สุดยอดเลย
กูยังไม่ตาย
ตาจะบอดไหมเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮียเอาสะเพลินเลยอ่ะตอนนี้ครับเรามาถึง
ยอด
บนยอด
นะ
ของ
บาย
พระ
พระบาทดอยรถ
พระบาทดอยโล้นนะครับก็นี่เลยวิว
ลงไปทำไมนะ
สามร้อยแปดสิบองศานะครับ
หกสิบก็พอ
หกสิบ
หกสิบพอนะ
ไม่คนกันเอง
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
อ่ะห้าสิบบาทก็ได้นะครับผมสามร้อยห้าสิบได้ไหม
ครับ ก็สามร้อยยี่สิบห้าก็ได้คนกันเอง
ยี่สิบห้าคนกันเองนะครับ
ได้ได้ได้
สามสิบแล้วกันห้าบาทเอง
เออแล้ว
ข้างใน
พระพุทธบาทอยู่ข้างในนะครับตามเข้ามาดูเลยฮะ นี่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมเอา เอาเหรียญมาวางนะครับ
ไปอะรอบเนี้ย
นี่เลย ก่อนเข้ามาต้องถอดรองเท้านะครับ เฮ้ยมาพวกเราเร็ว นะครับแล้วก็เขาก็อาจจะเป็นแบบเชิงธรรมเนียมนะครับให้เรา อธิษฐานนะฮะอธิษฐานว่า ให้ให้ประสบความสำเร็จในด้านการงานชีวิตนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะขออธิษฐานแล้วก็นะครับนี่เลยฮะตั้งไว้งี้ ตั้งไว้ ถ้า ถ้าล้มก็แสดงว่า
ถูกหวย
ถูกหวยนะครับ วันนี้เราจะถูกหวยนี่แหละครับนี่ก็คือพระพุทธบาทนะครับแล้วเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกนะครับไป
สาธุ
เอาละครับ วันนี้หัวขวดเราได้ขึ้นมาบนยอดดอยพระบาทดอยโล้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราขึ้นมานะครับ
ครับ
เราจะเห็นแบบเขาเอาก้อนหินมาวางกันกอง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 เป็นเจดีย์คล้ายๆเจดีย์นะครับ
เจดี
เพื่อเท่าที่เราสันนิษฐานนะครับ เพื่อเอ่อเกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับ
ว่าเราได้ขึ้นมาสร้างบุญสร้างบารมีบนยอดเขานะครับ ผมนี่นี่ถ้าใครที่ว่า
ครับครับ
ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ฟังจากภาษาลาบเราได้จากพี่ตั้ม
อืม มีภาษาใช่เราจะมีกรอบเรามีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ
อ่าใช่
กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้
ใช่ใช่และพวกเราชาวหัวขวดนะครับ
ตรงมุม
ก็มาทำเจดีย์กันเรียบร้อยแล้วนะครับทำแทนคุณผู้ชมด้วยนั่นก็คือเจดีย์หัวขวดทางนี้
แทนแทนแทน
นี่บนยอดเลยนะครับ บนยอดเลย ถ้าเกิดว่าใครมาปุ๊บอยากเห็นว่าเจดีย์หัวขวดอยู่ตรงไหนนะครับ
<laughs> ใช่
อากะดูยืนข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็มองลงมามองลงมาที่นี่เลยพี่ตั้มนี่เลยนะครับเฉียดพี่ตั้มไป
เสียไปตั้มไปนิดนึง
จะเป็นเจดีย์หัวขวดนะครับ
อย่างนี้ ครับ
เล็กๆอยู่ตรงนี้บนยอดโขดหินเล็กๆนะครับ ที่บนยอดเลย
สวยงามที่สุดแล้ว
จากพวกเราหัวขวดวันนี้ลาไปตรงนี้แล้วกันพี่ๆน้องๆครับทุกคน วันนี้เราลาคุณผู้ชมไว้ด้วยภาพบนพระธาพระธาตุดอยโล้น
ประธาน ครับ
ครับผมลาไปก่อน
ครับ
คลิปหน้าฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์เหมือนเดิมสวัสดีครับ
ครับ
หัวขวดหัวขวด วู้ฮู้